สวัสดีค่ะ CLP Car รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าสำหรับทุกเพศทุกวัย ตรงปกไม่จกตานะคะ วันนี้นะพบกับต้นอ้ออีกแล้วค่ะ กับ CLP Car รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าสำหรับผู้สูงอายุนะคะ แบรนด์คนไทย ผลิตเพื่อคนไทยนะคะ และทำสีสั่งทำสีได้ คันต่อคัน service มีทั่วประเทศนะคะ อะไหล่ทุกชิ้น service ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศค่ะ รุ่นที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะต้นอ้อจะมารีวิวนะคะ รถสี่ที่นั่งค่ะ แล้วก็เป็นสี่ล้อสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ผู้มีปัญหาขาเข่าอ่อนแรงขับได้ คนขับรถยนต์ไม่เป็น คนขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นขับได้ รุ่นนี้นะคะ คือรถไฟฟ้ารุ่น M ศูนย์ หนึ่ง M ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ราคา หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องใช้ขาเลยนะคะ รุ่นนี้นะจะเป็นการขับนะคะ แบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์เลย คุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านนะคะ ขาเข่าไม่ค่อยดี ขับมอเตอร์ไซค์อันเนี้ยก็ไม่ปลอดภัยเนาะ ขับรถยนต์ ลูกหลานก็เป็นห่วงนะคะ รุ่นนี้นะ เป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์นะคะ บิดคันเร่งแบบนี้นะคะ เดินหน้าค่ะ แบบนี้ค่ะ ถอยหลังจะเป็นสิ่งติดๆนะคะ ถอยหลังแบบนี้ค่ะ ขับไม่กระชากนะคะ และเวลาเลี้ยวนะ ก็สามารถเลี้ยวแบบนี้ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาแบบนี้ ขาไม่ต้องใช้ค่ะ คันนี้เนี่ยความเร็วสูงสุด สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็รับน้ำหนักได้ สามร้อย กิโลค่ะ รับน้ำหนักได้ สามร้อย กิโล ความเร็วสูงสุด สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ และชาร์จไฟบ้านนะคะ ชาร์จครั้งหนึ่งนะคะ จะขับได้ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟบ้านหนึ่งครั้ง ข้างหน้า สอง ที่นั่ง ฟังเพลง วิทยุ เอ็ม พี สาม ยู เอส บี บลูทูธ บลูทูธเชื่อมต่อกับมือถือฟังเพลงได้นะคะ แล้วก็ข้างหลังอีกสองที่นั่ง เป็นสี่ที่นั่งนะคะ และ two in one นะ ส่วนท้ายจะเป็นตะกร้าใส่ของแบบนี้นะคะ เป็นกล่องเก็บของแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วเวลาเปิดนะ อ่า จะเป็นการเปิดนะคะ กล่องแบบ pop up ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ค้างไว้และใส่ของได้ เปิดปิดโดยใช้กุญแจนะคะ ของไม่หาย และมีสลักนะคะ two in one ปรับเป็นกระบะได้แบบนี้เลยค่ะ ช่วงล่างจะเป็นระบบดิสเบรกนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะ มอเตอร์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ รับน้ำหนักได้ สามร้อย กิโลนะคะ นั่งไปกัน สี่ คนพ่อแม่ลูกนะคะ หรือให้คุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุขับได้เลยนะคะ แล้วหลายท่านเป็นห่วงแบบสี่ล้อขับกระชากไหมขับไม่กระชากนะคะ คันนี้เนี่ยนะคะจะมีความยาวของตัวรถนะ อยู่ที่ สองเมตรยี่สิบ ความใหญ่ของตัวรถนะคะ อยู่ที่ หนึ่งเมตร นะคะ ข้างหน้าจะเป็นตะกร้าใส่ของแบบนี้เลยทุกคนนะคะ เห็นกันไหมคะ รุ่นนี้นะคะ ราคานะคะ M ศูนย์ หนึ่ง หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดโปรนะคะ จัดโปรโมชั่นเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนิดนึงนะคะทุกคน อ่า จัดโปรโมชั่นนะคะ รุ่น M ศูนย์ หนึ่ง หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ และต้องบอกว่าข้างหน้านะคะ รุ่นนี้นะ จะเป็นนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี สองดวงคู่นะคะ ตะกร้าใส่ของได้จริง มีกันชนหน้าไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาผ้าใบกันฝนมีนะคะ ราคาขึ้นตรงนี้แล้วทุกคนนะคะ ตอนนี้นะจัดโปรโมชั่นนะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ ใครสนใจทักบ้านเขียวมานะคะ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เหลือ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท สั่งทำสีได้นะคะ และการขับเป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์ค่ะ ไม่ต้องใช้ขาเลยนะ เดินหน้าถอยหลังได้สบายเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ย มีปัญหาขาเข่านะ อ่า เนี่ยแบบนี้นะคะ ขับง่ายแล้วข้างหลังนะคะ ปรับเป็นกระบะได้จริงนะคะ นั่งสี่คน ผู้ใหญ่นั่งได้จริงนะคะ แล้วต้องบอกว่า คันนี้นะคะ มีสัญญาณการขโมยด้วยนะทุกคน สัญญาณการขโมยก็มีนะคะ สัญญาณการขโมยก็มีนะคะ นี่เลยค่ะ อ่า เวลาสตาร์ทจะมีจะมีระบบสตาร์ทสองแบบนะคะ แบบแรกเนี่ยนะคะ จะเป็นกุญแจ แบบที่สองเนี่ยจะเป็นรีโมทค่ะ รีโมทเนี่ยนะคะ สามารถที่จะกดสตาร์ทได้เลย โดยไม่ต้องใช้กุญแจนะ จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ เราจะแถมนะคะ กุญแจนะคะ รีโมทนะคะ ไปให้อย่างละสองชุดนะคะ จะแถมกุญแจรีโมทไปให้อย่างละสองชุดค่ะนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้ากรณีว่าเราซื้อไปเราเก็บเป็นสำรองชุดหนึ่งได้เลยนะคะ กุญแจนะคะ จะมีช่องนะคะสำหรับเสียบฟังเพลงได้ด้วย ชาร์จมือถือได้นะคะ แต่ต้องบอกว่าไอตัวที่มันเสียบ ฟังเพลง ยู เอส บี กับช่องที่ชาร์จมือถือมันคนละช่องกันนะ ช่องที่เสียบ ยู เอส บี ฟังเพลงจะเป็นตัวรับ นะคะ เป็นตัวรับนะคะ เพื่อที่จะฟังเพลง แต่ถ้าเป็นตัวเอ่อช่องที่ชาร์จมือถือนะคะ จะเป็นช่องสำหรับ จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ ชาร์จมือถือได้ power bank ได้ อย่างหลายท่านอยู่บ้านสวนนะคะ อยากจะ เพิ่มนะคะ ติดพัดลมเพิ่มอันนี้ได้นะคะ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นตะกร้าใส่ของและปรับเป็นกระบะได้ด้วยนะคะอ่าวิทยุ เอ็ม พี สาม ยู เอส บี นะคะ จะมีช่องนะคะสำหรับชาร์จ ขอโทษทีค่ะ วิทยุ เอ็ม พี สาม ยู เอส บี นะ จะมีช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี นะคะ ฟังเพลง อันเนี้ย อันเนี้ยจะติดอยู่กับตัวรถนะคะ ก็เราสามารถที่จะเปิดได้ เอฟ เอ็ม ได้ บลูทูธ ได้เลยนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกคนนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็ทุกคันนะคะ มอเตอร์จะเป็น หกร้อยห้าสิบ วัตต์ ซึ่งจะมีระบบนะคะ เบรกเกอร์นะคะ แบตเตอรี่เนี่ยนะคะ มีอายุการใช้งาน สองถึงสาม ปีนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ถัวเฉลี่ยประมาณ สอง ปีนิดๆนะคะ ถ้าใครดูแลดีหรือการใช้งานที่มันไม่ได้หนักจนเกินไปแล้วก็ดูแลดีด้วยประกอบกันเนี่ยนะคะ บางที่เนี่ยอยู่กันเกือบ สาม ปีเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะ แบตเตอรี่เนี่ยทุกทุกก้อนเนี่ยนะคะ มันจะมีอายุการใช้งานที่พอๆกันใช้ทั้งหมด ห้า ก้อนนะคะ แบตเตอรี่นะคะ แล้วก็คำถามคือใช้รถไฟฟ้าเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้เป็นระยะเวลานานเนี่ยนะคะ แบตเตอรี่จะเสื่อมไหมนะคะ บางทีอยู่ต่างประเทศอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ที่ไม่ได้ใช้รถ สองสาม เดือนติดกันเนี่ย เราจะมีตัวเบรกเกอร์ตัวนี้ตัวนี้ติดไปกับข้างกับแบตเตอรี่ เบรกเกอร์ตัวนี้นะคะ จะติดไปกับแบตเตอรี่ติดกันข้างๆแบตเตอรี่เลยนะคะ เราปิดเบรกเกอร์เพื่อป้องกันนะคะ ไม่ให้แบตเตอรี่เนี่ยลัดวงจร หรือป้องกันแบตเตอรี่เสื่อมได้นะคะ อันนี้จะติดไปกับตัวรถทุกคันเลยนะคะ แล้วก็สีอะไรท่านบอกว่าสี มีให้เลือกกี่สีสีนะคะ รถไฟฟ้าเนี่ยนะคะ ทุกรุ่นทุกคันนะ รุ่นที่เห็นข้างหลังนี้จะเป็นรุ่น M ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ราคาจัดโปรค่ะ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เหลือ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ สีที่เห็นข้างหลังนี่คือสีขาวพร้อมส่งนะคะ รอสินค้า สามถึงห้า วัน เพราะว่าสั่งออนไลน์จะอยู่ประมาณนี้นะ เพราะว่าสินค้าคันใหญ่นะคะ รถคันนี้จะมีความยาวเนี่ยสองเมตรยี่สิบ ความใหญ่ของตัวรถคือ หนึ่ง เมตรเลย แล้วก็ความสูงอยู่ที่เมตรหกสิบห้านะคะ รับน้ำหนักได้ สามร้อย กิโลนะคะ นั่งได้ถึง สี่ ที่นั่งนะคะ เป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์ ไม่ต้องใช้ขาเลย ทีนี้สีนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้สีขาว สั่งสีขาว อ้าว พร้อมส่งรอของ สามถึงห้า วัน เป็นเวลามาตรฐานปกตินะคะ เป็นเวลามาตรฐานของปกติของการสั่งสินค้าออนไลน์ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้เราทำสี ต้องการให้เราทำสีราคานี้รวมอุปกรณ์ทุกอย่าง สั่งทำสีได้ ราคานี้รวมค่าทำสีแล้วนะคะ แต่ต้องรอสินค้า เจ็ด วัน รออีกสองวันทุกคนนะคะจากห้าวันเนี่ยนะคะ เป็นเจ็ดวันคุณจะได้รับนะคะสินค้านะคะเป็นสีสั่งผลิต นะคะเป็นสีสั่งผลิต เราจะมีสีให้เลือกเยอะมากๆแต่ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าเออสีที่ให้เลือกเนี่ยมันไม่ถูกใจอยากได้สีแปลกๆใหม่ๆสั่งทำสีได้ค่ะส่งเฉดสีมาให้ดูให้ทางเรานะคะเราผสมสีทำสีให้ใหม่นะคะเพราะว่ารถไฟฟ้า CLP Car เป็นแบรนด์คนไทยผลิตเพื่อคนไทยนะคะรถคันนี้นะคะเป็นรถไฟฟ้าสี่ที่นั่งนะคะขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์นะคะปรับเป็นกระบะได้นะคะช่วงล่างเป็นระบบดิสเบรกความเร็วสูงสุด สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ความเร็วสูงสุด สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงรับน้ำหนักได้ สามร้อย กิโลนะคะ มอเตอร์เนี่ยจะเป็น brushless แล้วทุกคนนะคะดังนั้นเนี่ยขึ้นเนินสะพานทางลาดชันได้นะคะอยู่ที่ สี่สิบ องศานะคะแล้วก็ชาร์จไฟบ้านอุปกรณ์นะคะแถมไปกับตัวรถหมดนะคะการชาร์จไฟบ้านเนี่ยนะคะหนึ่งครั้งมันจะขับได้ สามสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟบ้านหนึ่งครั้งซึ่งแท่นชาร์จจะเป็นลักษณะแบบนี้เราเราจะแถมแท่นชาร์จนะกับตัวอะแดปเตอร์นะคะ แล้วก็ไอตัวตั้งเวลาเนี่ยไปกับตัวรถทุกคันนะคะเวลาชาร์จชาร์จไฟบ้านทุกคนนะคะก็ สามารถที่จะเสียบนะคะ เสียบ แบบนี้แล้วก็ ชาร์จไฟบ้านได้เลยนะคะหัวปลั๊กนะคะจะเป็นแบบหัวปลั๊กไฟบ้านแบบนี้นะคะอ่ามีลูกค้าถามมานะว่า รถไฟฟ้ามีทะเบียนหรือเปล่ารถไฟฟ้าไม่มีทะเบียนค่ะ รถไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นประเภทรถกอล์ฟนะคะดังนั้นเนี่ยความเร็วสูงสุด สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามหลักกฎหมายแล้วไม่สามารถขอป้ายทะเบียนหรือขอพรบได้ขับในพื้นที่ส่วนบุคคลในสวนในไร่นะคะทุกคนนะคะ รุ่นนี้นะ อันนี้เป็นการไลฟ์สดนะทุกคนดังนั้นเนี่ยราคานี้นะ เราจะปล่อยสินค้านะคะเคลียร์แลนซ์ถึงสิ้นปีนะคะหมดแล้วหมดเลยแต่เราจะ ปล่อยสินค้านะคะสำหรับโปรโมชั่นแต่ละวันนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ วันละไม่เกินสามคัน หมดแล้วเราจะลงไลฟ์ทันทีค่ะทุกคน นะคะ สามารถที่จะขอส่วนลดนะคะ แคปแคปนะคะรุ่นนี้ M ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ที่บ้านเขียวนะคะ at CLP Car ได้เลยนะคะ at CLP Car ได้เลยและต้นอ้อต้องบอกก่อนนะว่ารุ่นนี้นะใครอยากซื้อของขวัญทันวันพ่อทันส่งให้ทันเลยนะคะ จะบอกว่า เราเองอะ ทำเซอร์ไพรส์มาหลายที่แล้ว บางที่นี่ ต้องไปนั่งรอค่ะ ไปนั่งรอเพื่อรอฤกษ์ รอฤกษ์เพื่อจะเซอร์ไพรส์แล้วก็ผูกโบติดกับรถมีเหมือนกันนะคะ อันนี้แจ้งได้อาจจะให้ส่งวันนี้เวลานี้ อันนี้ก็สามารถทำได้นะคะ หรือใครนะคะเป็นสายบุญนะคะ อยากจะซื้อไปถวายวัดนะ อันนี้ก็สามารถทำได้นะคะ หรือใครมีโรงงานโฮมสเตย์รีสอร์ทนะคะ อยากจะได้รถไฟฟ้าสักคันหนึ่งแต่รถกอล์ฟเนี่ยนะคะ มันแพงใช่ไหม อ่าแต่คันเนี้ยนะคะ บอกเลยนะคะว่าขนาดตัวรถเนี่ยนะคะ ไม่ได้เล็กนะ ความยาวสองเมตรยี่สิบ ความใหญ่อยู่ที่หนึ่งเมตร นั่งได้นะคะสี่ที่นั่ง นะคะ รับน้ำหนักได้สามร้อยกิโล ความเร็วสูงสุด ความเร็วสูงสุด สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วหลายท่านก็คือถามมาว่ารถมันกระชากหรือเปล่าเวลาออกตัวไม่กระชากเลยนะคะ รถออกตัวแบบไม่กระชากนิ่มๆ smooth นะคะ รีโมทสัญญาณการขโมยมีนะคะ เดินหน้าถอยหลังได้ ฟังเพลงได้นะคะ แล้วก็วัสดุของตัวรถเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นกระจกหน้าเนี่ยนะคะ ที่เป็นกระจกหน้าอันเนี้ยนะคะ จะเป็นกระจกแท้นิรภัยนะคะ เกรด temper กระจกแท้นิรภัยเกรด temper นะคะ เวลาแตกเป็นเม็ดข้าวโพดนะคะ ปรับเป็นกระบะได้ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าหลายท่าน เป็นห่วงว่ารถมันจะเอ่อ สว่างหรือเปล่าไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเนี่ยนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี สองดวงคู่ทุกคนเห็นไหมไฟ แอล อี ดี สองดวงคู่ รุ่นนี้รุ่น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ราคาจัดโปรนะ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แต่มีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีเห็นไหมคะทุกคน ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีนะคะ แล้วก็ ต้องบอกว่าส่วนข้างหน้าเนี่ยนะคะ ส่วนข้างหน้าเนี่ยนะคะ จะเป็นตะกร้าใส่ของนะคะ ตะกร้าใส่ของตรงนี้เลยนะคะ อ่า ช่วงล่างจะเป็นระบบดิสเบรกหลายท่านบอกว่าช่วงล่างเป็นระบบดิสเบรกคือแบบไหน จะมีผ้าเบรก มีจานเบรก น้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็น้ำมันเบรกค่ะ โช้คสปริงสี่ต้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยช่วงล่างยกเอาของรถยนต์มาใส่รถไฟฟ้าได้เลยนะคะ อะไหล่มีทุกชิ้นไหมมีทุกชิ้น อะไหล่มีทุกชิ้นนะคะ แบตเตอรี่น่ะจะอยู่ได้ สองถึงสาม ปีค่ะทุกคนนะคะ ถ้าเราเฉลี่ยแล้ว อุปกรณ์ทุกอย่างติดไปกับตัวรถนะ ราคานี้รวมแบตแล้ว รวมแบตเตอรี่แล้ว รวมอุปกรณ์ทุกอย่าง รวมยาง รวม มอเตอร์รวมทุกอย่างเพราะว่าที่ที่พูดมาเนี่ยเพราะอะไรรู้ว่าหลายท่านเนี่ยลูกค้าแจ้งมาว่าเออมีหลายที่นะราคาเนี่ยแบตก็ไม่รวม สัญญาการขโมยก็ไม่รวมอันนั้นก็ไม่รวมอันนี้ก็ไม่รวมบวกบวกไปโอ้โหเกินเกินราคานะคะแต่เนี่ยคือเบ็ดเสร็จทุกอย่างรวมหมดแล้วราคานี้ราคาเดียวและต้องบอกว่านะคะแบตเตอรี่อยู่ได้ สองถึงสาม ปีเนี่ย แบตเตอรี่เนี่ยมันจะใช้ทั้งหมดห้าก้อนหกสิบโวลต์ยี่สิบห้าแอมป์เวลาขับเนี่ยชาร์จเนี่ยนะคะชาร์จไฟบ้านชาร์จครั้งหนึ่งอ่ะมันจะอยู่ได้นะคะ ประมาณ สองถึงสาม ปี ชาร์จครั้งหนึ่งไม่ใช่ชาร์จครั้งหนึ่งจะขับได้ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งแล้วแบตเตอรี่จะมีอายุ สองถึงสาม ปีอ่ะทีนี้ถ้าเรา เปลี่ยนแบตครั้งหนึ่งจะอยู่ที่เท่าไหร่ราคาแบต ตอนนั้นต้องบอกว่าราคาแบตอ่ะมันจะมีหลายราคานะคะหลายคุณภาพหลายเกรดมากๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเกรดมาตรฐานโรงงานแบตชุดหนึ่งทั้งชุดจะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาท นี่คือแบตทั้งชุดนะคะถ้าคุณใช้งาน สองถึงสาม ปีโดยเฉลี่ยสองปีครึ่งสมมุตินะคุณจะ มีค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งประมาณไม่เกินสามร้อยบาท ดังนั้นสามร้อยบาทคุณชาร์จไฟบ้านชาร์จไฟบ้านครั้งหนึ่งเสียค่าไฟบ้านครั้งละห้าบาทนะคะ อ่าเดือนหนึ่งเนี่ย คุณชาร์จประมาณห้าครั้งถึงสิบครั้งไม่เกินนี้ค่าไฟก็ไม่เกินร้อยหรอกนะคะดีกว่าเติมน้ำมันนะคะแล้วขับปลอดภัยนะคะขับใช้ได้จริงๆนี่ค่ะนี่คือสีให้เลือกราคานี้รวมทำสีหมดแล้วทุกคน ถ้าใครอยากจะทำสี นะคะสั่งทำสีราคานี้รวมสั่งทำสีทุกอย่างนะคะแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาคันสีขาวพร้อมส่งรอสินค้า สามถึงห้า วัน นะคะ รอสินค้า สามถึงห้า วันตีไปห้าวันนะคะเต็มที่แต่ถ้าเกิดว่าสั่งทำสีเอาสีเนี่ยสีพวกเนี้ยนะคะรอเท่าไหร่รอไม่เกินเจ็ดวันทุกคนนะคะรอเพิ่มอีกสองวันรอได้ไหมกับการที่คุณได้สีที่มันเป็นตัวตนของคุณจริงๆนะคะสีมีให้เลือกเยอะมากๆสีนี่เป็นแค่สีตัวอย่างนะแต่ต้องบอกว่าเราสามารถทำสี ได้ทุกสีในโลกนี้เป็นร้อยสีได้เลยใครอยากได้เฉดไหนมาเลยเพราะเราคือโรงงานมาเองแบรนด์คนไทยผลิตเพื่อคนไทยนะคะรุ่นนี้นะคือรถไฟฟ้ารุ่น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง นะคะจัดโปรนะคะ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเนี่ยจัดโปรนะ จัดโปรนะคะรุ่น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง นะคะเหลือ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะอ่าทีนี้หลายท่านถามมาว่า แล้วถ้าเกิดว่าซ่อมนะซ่อมที่ไหนนะคะ ต้องบอกว่างี้รถไฟฟ้าเนี่ยนะคะ จะเป็นปัญหาหลายๆคนเลยเวลาซ่อมทีเนี่ย จะจะมีปัญหาซ่อมทีเนี่ย ไม่รู้ไปหาช่างที่ไหน หรือเวลาซื้ออะไรเอาตกรุ่นแล้ว เพราะเวลาซื้อไป สองสาม ปีเนี่ย มันไม่ค่อยมีปัญหาหรอก มันจะมีปัญหาปีที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกนะคะ ของเราเนี่ยอะไหล่มีทุกชิ้น เพราะว่าเราอะเป็นแบรนด์ของคนไทยผลิตเพื่อคนไทยมีอะไหล่ทุกชิ้นจริง ๆ แล้วรับประกันหนึ่งปีเนี่ยนะคะ ในหนึ่งปีอะเราจะมีช่างไป service ไปซ่อมถึงหน้าบ้านทั่วประเทศ อันนี้คือในรับประกันนะ แต่แบตเตอรี่รับประกันหกเดือนนะคะ แบตเตอรี่เราจะการรับประกันหกเดือน แต่ถ้าเป็นกรณีว่าเรื่องของงานระบบไฟนะคะ ระบบมอเตอร์ หรือระบบอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ รับประกันหนึ่งปี ในหนึ่งปีไปฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทั่วประเทศ ไปทั่วประเทศถึงหน้าบ้าน อ่ะ ทีนี้หลายท่านก็จะมีคำถามมาว่า เวลาหมดประกัน ดูแลให้ไหมดูแลให้ได้ค่ะต้นอ้อต้องบอกกันว่ารถไฟฟ้ามันไม่จำเป็นต้องซ่อมไงมันเปลี่ยนอย่างเดียว ปัญหาคือเวลาอันนั้นเสียอันนี้พังอ่ะ เราไม่รู้อะไรมันพัง แล้วเวลาเอาไปให้ช่างเนี่ย ช่างถ้าไม่เก่งอ่ะ เขาจะวิเคราะห์ไม่ได้เลยนะว่าอะไรพังนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ารู้ว่าอะไรพังอะไรก็หายากอีกนะคะ แต่ซื้อกับ CLP Car เรานะคะ เราจะวิเคราะห์ปัญหาให้คุณหมด อ่า ปัญหาเกิดจากอ่าอาการของตัวรถ สมมติว่าซื้อไป สามถึงห้า ปี รถจะมีปัญหา เพราะว่าอะไหล่อ่ะ มันจะต้องมีการเปลี่ยนใช่ไหมบางตัวใช่ไหมอ่า ถ้าอะไรเสียอะไรพังเนี่ย อะไหล่เรามีทุกชิ้น ช่างเราจะวิเคราะห์ แล้วสามารถที่จะบอกได้เลยว่าอันนี้พังอันนั้นเสียนะราคาอะไหล่เท่าไหร่นะคะ ลูกค้าสามารถจะซื้ออะไหล่กับเราไปเปลี่ยนเองได้ หรือจะให้เราไปเปลี่ยนให้ก็ได้ ก็จะมีค่า service เพิ่มมา แต่ถ้าทางคุณเปลี่ยนเอง เราจะทำคลิปการเปลี่ยนไปให้ คุณหาช่างแถวบ้าน คุณหาช่างแถวบ้าน แล้วเราทำคลิปส่งไปให้ ให้ทำตามเราเปลี่ยนได้หายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะ CLP Car เป็นแบรนด์ของคนไทยจริงๆ แล้วสังเกตนะ CLP Car เนี่ยไม่ค่อยมีมือสองนะคะ อยู่มาหลายปีแล้วไม่ค่อยมีมือสอง เพราะอะไร รถมันซ่อมได้ มันไม่จำเป็นต้องขายมือสองแล้วทุกคน รถที่ขายมือสองนะคะ ที่อยู่ในตลาดมือสองส่วนใหญ่อะปัญหาเยอะ ซ่อมไม่ได้ ช่างช้า อะไรไม่มีเนี่ย แต่ถ้ารถมันซ่อมได้ มันไม่จำเป็นที่ต้องมือซื้อมือสอง ไม่จำเป็นต้องขายเป็นมือสองนะคะ ดังนั้น CLP Car รถไฟฟ้าของเรานะคะ ขายคือมือหนึ่ง ราคานี้คือมือหนึ่งนะคะ และเป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์ มีระบบรีโมทนะคะ สัญญาณการขโมยในตัวเดียว เวลาใช้รีโมทนะทุกคน รีโมทเนี่ยนะคะ ช่วยเรื่องอะไร เวลาเราไปต่างเอ่อต่างบ้านต่างเมืองนะคะ ต่างพื้นที่นะ ไปจอดไว้อย่างเงี้ยนะคะ เราก็กลัวว่าคนจะเอารถเราไปเนี่ย สัญญาณการขโมยติดกับตัวรถหมดนะคะ เวลาเปิดสัญญาณการขโมยเนี่ยนะคะ ก็เหมือนเปิดเหมือนเปิดรถยนต์อะนะคะ ล็อกกุญแจนะคะ ล็อกกุญแจค่ะ มันดังตึ๊ดใช่ไหม พอล็อกกุญแจเสร็จใช่ไหมคะ อ่า เราก็ไปเดิน ไปเที่ยวไปอะไรก็แล้วแต่ นะคะ แล้วเวลาเราเข็นรถ เนี่ย เสียงสัญญาณขโมยจะดัง พอมันดังอ่ะ มันไอ้คือจะการดังเตือนนะคะ แต่ถ้าเกิดมีคนแบบยังเข็นรถเราหรือเล่นรถเราหรืออะไรเงี้ย มันจะดังเรื่อยๆค่ะ พอมันดังเรื่อยๆสุดๆ ดังสุดๆไปเรื่อยๆ มันจะล็อกมอเตอร์เลยค่ะ เนี่ย ล็อกมอเตอร์เนี่ยคือขับไม่ไปเข็นไม่ไปแล้วนะทุกคน แล้วจะดังพอดังสามบ้านแปดบ้านไม่มีใครกล้ารถเราไปแหละนะ ทีนี้พอถ้าเราล็อก นะคะ เราล็อกเรากลับมาให้จำด้วยนะว่าเราล็อกสัญญาณการขโมยนะคะ ไปที่สัญลักษณ์ปลดล็อกกุญแจนะคะ เป็นกุญแจปลดล็อกนั่นแหละนะคะปึ๊บ อ่า แล้วก็ขับรถได้เหมือนเดิม สัญญาณการขโมยปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ขับได้เหมือนเลยเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็การขับอ่ะมันเป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์ไง คุณพ่อคุณแม่มีปัญหาขาเข่าขับได้ เพราะว่าขาไม่ต้องใช้ แล้วหลายท่านบอกว่า ช่วงยาวไหมเพราะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยโอ้ยพุงใหญ่ เข่ายาว ตัวสูงเงี้ยนะคะ หรือบางทีเนี่ยซื้อให้กัน นั่งกันไปทั้งบ้านอะนะคะ ถ้ามันคันเล็กๆอะ มันก็ดูแบบ ไปกันไม่หมด มันดูไม่แข็งแรงอะไรอย่างงี้ปะอ่า หลายๆท่านก็เป็นห่วงตรงนี้ อันนี้ขับง่ายสบาย อันนี้ต้นอ้อนั่ง นั่งด้านข้าง อันนี้เหลือพื้นที่ สี่คนนั่งได้จริง นะคะ ผู้ใหญ่นั่งได้จริง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่น้ำหนักร้อยโลจะนั่งสองคนเรียง อันเนี้ยอาจจะนั่งไม่ได้นะคะ เพราะว่าเบาะอะค่ะ มันไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดรองรับคนร้อยโลสองสองคนไง แต่ถ้าเกิดว่าน้ำหนักหนึ่งร้อยโลกับเด็กเนี่ยได้ เพราะรุ่นเนี้จะเป็นรุ่น standard นะคะ รุ่น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง นะ รุ่นนะ จัดโปรโมชั่นนะคะ เหลือ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ใครนะคะที่ ชอบ CLP Car อยู่แล้วนะ เห็นว่าเป็นแบรนด์ที่เออดูน่าเชื่อถือรถสวยดีไซน์ดีหรืออะไรเงี้ยนะคะ หรือว่ามีแผนจะซื้อในอนาคตเนี่ยนะคะ ต้นอ้อ ต้นอ้อจะ บอกเลยว่าอยากให้ทุกคนอ่ะกดติดตาม กดแชร์ไลฟ์นี้นะคะ กดเคาะหัวใจให้กันหน่อยนะคะ แอดมินบอกว่าลดน้อยไป อยากลดเยอะๆใช่ปะ อ่ะ จริงๆอ่ะต้นอ้อก็อยากจะ clearance นะ คือถ้า clearance คือหยุดปีใหม่คือ จะได้ไปเที่ยวก่อนเลยนะคะ จะได้ไปเที่ยวก่อนเลยนะคะ อ่า รุ่นนี้นะคือรถไฟฟ้ารุ่น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท นะคะ จัดโปรโมชั่นนะ เหลือ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็เลือกสีสั่งทำสีได้นะคะ ทีนี้ ข้างหลังจะเป็นระบบดิสเบรก จะมีผ้าเบรก มีจานเบรก น้ำมันเฟืองท้าย แล้วก็น้ำมันเบรกนะคะ อ่า ทีนี้มีคำถามว่ารถขับตากฝนได้หรือเปล่า รถขับตากฝนได้ค่ะ รถขับตากฝนได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะ ขับลุยฝนได้เลย แต่ไม่ควรขับในพื้นที่น้ำท่วมนั่นเองนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ย บ้านเนี่ยนะคะ ฝนตกอย่างเดียวไม่ได้น้ำท่วมอันนี้ขับได้ แต่ถ้าเป็นน้ำท่วม นะคะ น้ำท่วมไม่แนะนำ เพราะมอเตอร์เนี่ยนะคะ จะอยู่ตรงสองล้อหลัง มอเตอร์จะอยู่ตรงสองล้อหลัง ดังนั้นเนี่ยเวลา มอเตอร์เนี่ยขับใช่ไหมคะ แล้วถ้าน้ำมันเป็นน้ำท่วมขังอ่ะ น้ำมันก็จะไปโดนมอเตอร์ในส่วนข้างหลังนะคะ มอเตอร์จะเป็น brushless แล้วค่ะ มอเตอร์ brushless นะจะมีแรงในการขึ้นเนิน แล้วก็ของเราเนี่ยมอเตอร์หกร้อยห้าสิบเป็นหกร้อยห้าสิบจริงๆ ตัวเทอร์โบ ตัว จี ที รุ่น จี ที จะค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็เป็นมอเตอร์เป็นวัตต์จริงทุกคน นะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะว่าตัวรถนะ คันนี้ เฉพาะน้ำหนักของตัวรถ เฉพาะน้ำหนักของตัวรถคันนี้นะคะ น้ำหนักของตัวรถอย่างเดียวอยู่ที่สองร้อยกิโลหนักมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าคันนี้รับน้ำหนักเนี่ย การรับน้ำหนักของเขาจะรับน้ำหนักได้นะคะ อยู่ที่สามร้อยกิโล อ่า ถ้ารับน้ำหนักเกิน ถ้ารับถ้ารับน้ำหนักเกินอ่ะ ถามว่าขับได้ไหม มันขับได้แต่มันก็จะอืดนิดนึงอ่ะ แล้วมันเวลาขึ้นเนินมันก็จะขึ้นเนินอืดๆไงนะคะ แต่เพื่อที่จะไม่ให้การทำงานของมอเตอร์ทำงานหนักจนเกินไปอ่ะ แนะนำนะคะให้ขับ ใน การรับน้ำหนักนะไม่ควรเกินสามร้อยกิโลนะคะรุ่นนี้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้จะมีความยาวที่สองเมตรยี่สิบนะคะ ตะกร้าน่าจะเป็นตะกร้า ที่เป็นตะกร้าเหล็กแข็งแรงมากๆนะคะ มีกันชนหน้าหลังเลยนะคะ แล้วก็ ตัวรถเนี่ยนะคะ วัสดุของตัวรถเนี่ยกระจกหน้าจะเป็นกระจกแท้นิรภัยเกรด temper เวลาแตกเป็นเม็ดข้าวโพดนะคะ แล้วก็ไฟเบอร์นะคะ ข้างหน้าหลังคาจะเป็นไฟเบอร์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่พลาสติก นะคะ จะเป็นไฟเบอร์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่พลาสติก นะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ รถ นะคะ รถ ของ CLP Car เนี่ยนะคะ วัสดุคุณภาพจะค่อนข้างดีนะคะ อันนี้หลายลูกค้าหลายท่านชมมา มันเขาบอกว่าเออรถอะมันหนักนะ มันไม่ปลิวลมนะคะ แล้วก็จะมีความแน่นของช่วงล่างมากๆนะคะ พอกระจกหน้าเป็นกระจกแท้นิรภัยเวลาแตกเป็นเม็ดข้าวโพดเนี่ยจะเป็นเกรด temper เลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไหล่มีนะคะ แล้วก็หลังคาจะเป็นไฟเบอร์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ข้างหน้า คอนโซลหน้าเป็นไฟเบอร์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวฐานกับตัวเอ่อที่นั่งคนขับกับข้างหลังทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเหล็ก เป็นเหล็กหนา เป็นเหล็กหนาอย่างดีจริงๆ ไม่บางไม่กองแก๊งเลยนะคะ ไม่บางไม่ก้องแก๊งเลย รุ่นนี้นะคือรถไฟฟ้ารุ่น M ศูนย์ หนึ่ง นะคะ M ศูนย์ หนึ่ง ทักมาที่บ้านหลังคาสีเขียวนะคะ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทลดแล้วค่ะนะคะ แล้วราคานี้รวมอุปกรณ์ทุกอย่างเบ็ดเสร็จทุกอย่างนะคะ สั่งทำสีใหม่ได้เลยราคานี้นะคะ รวมแบตเตอรี่รวมแท่นชาร์จ รวมสัญญาการขโมย รวมทุกสิ่งอย่างเบ็ดเสร็จราคานี้ไม่ต้องบวกอะไรเพิ่มแล้วทุกคน แต่ว่าการจัดส่งนะ สั่งออนไลน์จะมีค่าจัดส่งอยู่แล้วเนาะอ่า ทีนี้ค่าจัดส่งเนี่ยก็สามารถที่จะทักมาสอบถามได้เลยค่ะทุกคนนะคะ ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ อันเนี้ย คันนี้จะเป็นสีขาว สีขาวเงา แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้เป็น สี ใครอยากได้เป็นสีเออ ขาวมุกก็ได้ นะคะ สีขาวมุกก็ได้นะคะ อ่าวันนี้นะคะต้นอ้ออัปเดตรุ่นนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ใครสนใจรุ่นนี้นะคะ ทักมาได้เลยค่ะ
ไม่ต้องก็ได้ผมจะบัง